สบายดีพี่น้องป้องปายสู่คน มื้อนี้ครับ แม่น้องสมาร์ทแชนแนล มื้อนี้เฮาสิมาหาเห็ดกับหาจิหล่อ กับมาเลี้ยงงัวนำกับเลี้ยงแบ้
<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิมาขุดจิหล่อ งัวก็เกียมอยากออกเนาะ อยากออกอยากคอก อยากออกเป็นหญ้า ยามแล้วสิมาเลี้ยงงัวเนาะ ว่าสิมาขุดจิหล่อแล้ว แต่บ่ทันได้จักโต สิมาไขคอกให้เพิ่นก่อน ถ้าจิหล่ออยู่ เบิ่ง ไขได้บ่
มันสิมาใกล้เฮาแล้ว เฮาย้าน
อู้ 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 ส่ำนี้พอ เห็ดออกได้แถวนี้ มันเขาได้สองซ้ำแล้วอยู่เลย ถ้าอยากออก มาเลี้ยงงัวเนาะมื้อนี้เนาะ ปล่อยแต่เช้า ปล่อยแต่เช้าแล้วเกียมออกแล้วค่ำซั่นนี่ ออกหากินแล้วนี่ โอ้ จำนวนหนึ่งก็แบ้อยู่ทางนอกพุ้นเนาะ จำนวนหนึ่งก็อยู่ในพุ้นเนาะ แบ้ก็ได้ ไปลัดเด้อเนาะ แม่ม่อน ไปลัดเด้อลูก มันสิไปหาเขาเจ้าอยู่พุ้นเด้อ ไปลัดอยู่พุ้นเด้อ เกียมออกหากินอยู่ ไปเคลียร์มัน ไปเคลียร์มัน ไป ว่าสิมาขุดจิหล่อสิได้จักโตเด้ หาควายก็บ่เห็น แบ้จำนวนหนึ่งก็อยู่ในพุ้นเนาะ อยู่ทางนอกก็มี ย่านแต่ไปหาบักถั่วเขาเจ้า โอ้ย ฮ้อง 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 ฮ้องหาแม่หรือ
แม่มันตายบ่
แม่มันตายบ่จักเด้ ควายจิหล่อละมันเห็นละ อยู่ทางในก็ยังอยู่เนาะแบ้ เพิ่นเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่แบ้ เออ เพิ่น จำนวนหนึ่งก็อยู่นอก จำนวนหนึ่งก็อยู่ใน เอ้า <laughs> เลขสิออกงัวบ่ มื้อนี้มาเลี้ยงงัว <laughs> งัวก็บ่หลายเนาะ สอง สี่ หก แปด ประมาณ 10 โต งัวเพิ่นดอกว่า งัวเฮาก็บ่หลายดอก <laughs> ฝนทางก็เซารินเนาะ ฝนตก 3-4 มื้อ มื้อที่ 2 เนาะ ของการออกมาสวนเนาะ มื้อที่ 2 ออกมาป้านคันยังบ่แล้ว แต่ว่าทางพุ้นก็ให้อันผู้ชายป้านซะ มื้อวานนี่ก็ป้านซอยอยู่ มื้อนี้ให้เพิ่น ช่วยเพิ่นป้านเนาะ ออกมา มาขุดจิหล่อว่าสิอันหาจิหล่อไปใส่แกงหน่อไม้แลงเนาะ แกงแลง แต่ว่าให้อันเอาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันจักหน่อยเนาะ ม้อน มาเอาเสียมมาดูลูก แม่สิก่นจิหล่อนี่ ฮ้องหาแม่ แม่ตาย มื้อวานนี่ตายตัวหนึ่งเนาะ แบ้นะ อายุแก่บ่ เฒ่า เฒ่าแล้วก็ตาย ลอยแล่แล้วก็ตาย ย่านแต่ไปหาข้าวเขาเนาะ
แม่ แม่
เออ ย่านแต่ไปหาข้าวหาน้ำเขาเจ้าแหละ เห็นอยู่
น้องขุดได้นิดเดียวนะ
น้องม้อนมาเลี้ยงงัวเนาะ มื้อนี้เนาะ
เนี่ยแม่ แม่ก่นจิหล่อ แม่เห็นคอจิหล่อ
คอจิหล่อ
<laughs> ตัวเหลวว่ามันหอย
โอ้ย นี่คือเลิกแท้อันนี้
ให้ว่าได้ยินนี่คือเลิกแท้
คือเลิกแท้นี่นะ โอ้ย พุ้นน่ะ เลิกอีหลี ปานนั้นไปต่อเขาเจ้าเนาะ
เอา
เสีย 30 40 โต
อันนี้
30 40 โต
สีขาว
10,000 ถึงไหน
ใช่ เอามันกินมาสิค่ะ มันกิน ให้แม่ทอดให้กิน
นี่
ได้แล้ว
เดี๋ยวตัวนึง
หยุดไว้
ไปยัง ไปทางพุ้น เอา มันคือเป็นนั่นนี่ คืออันนี้แท้หมอน
จะเอาจับลงมันเลย จะเอาตัวมันแดดมันเอาลงเลย
ใช่
ตัวมันมองเป็นแดดน่ะ
ฮะ ไป ถือเอา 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 ไป เอา เฮาก็ได้ตัวเดียว ไปย่างต่อ เพิ่นไปทอดหน้างัวไว้ ลัดหน้างัวไว้ ย่างเห็นควายจังว่าย่าง ย่าง
เว้ย
แซลมอน คนสวย เพิ่นเขาเจ้าไล่เข้าคอกแล้วทางนั้น ทางนี้เฮาก็สิปล่อย เลี้ยงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะ บัดยามฝนตกก็แม่นอยู่ในคอก จนว่ามีหญ้ากินเนาะ ยามดำไฮ่ดำนาเฮาก็มาปล่อยเนาะ บ่มีเวลาเลี้ยง มาลัดหน้าพี้ลูก แล้วมีควายจิหล่อยบ่จักอยู่ในนี่บ่ มันบ่อยากมีควายมา แต่แบะเขาได้ซะ เออ มาทางพี้ มาทางพี้ มาพี้ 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 เฮ้ย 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 มาลัดหน้าได้พี้ลูก ลัดเด้อบาด ลัดไว้เด้อบาด มันอยากมั่วเนาะ สิไปหาข้าวเพิ่นได้บาดนี้นะ มา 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 โอ้ แบ้ยังอวย อวยมืออะนะ
อีแม่ จิหล่อปีนออกแล้ว
มาเด้อ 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 งัวมันสิเข้ามากินข้าวเพิ่นแหละ มาเด้อ มาเด้อ เอา คือสัตว์ดงๆ ไปละบาดนี้ เอ้า สัตว์ดงๆ ไปละพี่น้อง โอ้ พี้ควายจิหล่อ มัน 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 ไว้หนึ่ง บ่อยากเห็นเนาะ มันแดดเนาะ ม้อน ม้อน เอ้า ถ่าแม่อยู่นอกเด้อซั่นเด้อ เอ้า อันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซั่นแม่น้องงัวไปลัดป่าลัดดงไปละ ไปหาข้าวเขาเจ้า เอา จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องม้อนก่อน ไปลัดงัวก่อนบัดนี้